สวัสดีครับ ไร่แสนสุขนะครับ วันนี้ เราจะมาลองแตงโมกันนะครับ เรามาลองแตงโมกันเชื้อรากันนะครับ เห็นนะครับโฟมถ้วยโฟมนะครับ เป็นถ้วยโฟมเราต้องเจาะก่อนนะครับ ดูถ้วยโฟมก่อนครับดูถ้วยโฟมนะครับ อย่างนี้นะครับ เราต้องเจาะรูอย่างนี้นะครับ ถ้วยโฟมนะครับ มาดูการลอง ลูกแตงโมกันครับ เห็นไหมลูกกองอยู่กันที่เดียว ตึ้มเลยนะครับ ลูกดกไหมครับ ดูครับดู ดูครับเห็นไหมครับ ลูกดกเต็มเลยเห็นไหมครับนี่
กลางดิน
ลูกก็ใหญ่นะครับ แตงโมก็ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกงามนะครับนี่ เห็นไหมครับ ลูกใหญ่ลูกงามนะครับ เรามาลองแตงโมกัน เรามาดูที่เราลองกันแล้วนะครับ เป็นไง เห็นไหมครับ ที่เราลองกันแล้วนะครับ แต่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ในนี้เป็น แตงโมไฮร็อกตอร์ปิโดนะครับ ดูครับลูกใหญ่ไหมครับ ดูมือก็รู้แล้วนะครับ ว่าลูกใหญ่มากเลย นะครับ เห็นไหมครับ ลูกนี้เราจะลองกันทุกลูกเลยครับเห็นไหมครับ เราลองกันทุกลูกเลยแตงโมเรางามนะครับนี่ ทั้งงามทั้งดกนะครับ แตงโมก็ได้ วันนี้วันที่สิบหก ได้ สี่สิบเก้าวันนะครับ สี่สิบเก้าวันเท่ากับห้าสิบวันแล้วนะครับ เกือบจะห้าสิบวันแล้ว เห็นไหมครับ ลูกแตงโมกองอยู่ที่เดียวบึ๊บเต็มเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ต้องหลายลูกเลยนะครับนี่ กองอยู่ที่เดียว เลย ลูกงามๆนะครับ ลูกแตงโมมีลูกงามๆเลยนะครับ เพราะว่าแตงโมระยะห้าสิบวันนี้นะครับ แตงโมก็เริ่มจะเริ่มจะแก่ใช่ไหมครับ เพราะว่ากำลังเจริญเติบโตนะครับ เราต้องมาหาลองนี้นะครับ เพื่อว่าเพราะว่าป้องกัน เชื้อรา ป้องกันหลายๆอย่างนะครับ กันลูกแตงโมเปื่อยบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราไม่ลองบางทีก็กันแมงนะครับ ถ้าเราไม่ลองก็แมงก็จะมาเจาะลูกของเรา เวลาแตงโมเขาจะออกลูกชมพูนะครับ เขาก็จะมา เจาะลูกแตงโมของเราแล้วก็ถ้าเราดูฝนนี่ก็จะมีอาจจะมีเชื้อรา ที่ทำให้ลูกเน่าเปื่อยตามมานะครับ เราถึงต้องลองนะครับ แตงโมดกมากเลยนะครับนี่ จากไร่แสนสุขของเรา นะครับ จากที่เคยผ่านมรสุมฝนตกนะครับ มาบ่อยครั้งนี้ก็ตกอยู่นะครับนี่ก็ตกอยู่เมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตกนะครับ แต่แตงโมเราก็ยัง ไหวนะครับไม่เป็นไร ดูครับแตงโมเรา ลูกเล็กลูกน้อยลูกใหญ่มีเต็มนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูครับนี่ลูกมีแต่ลูกแตงโมเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับ โมเต็มเลย เราจะทำกันอย่างนี้ทุกปีนะครับเราทำแต่ที่เดิมๆนะครับนี่ ทำมาสี่ปีห้าปีแล้วนะครับเฉพาะแปลงตรงนี้นะครับนี่ ยังไม่ได้ทำที่อื่นเลยนะครับทำแต่ที่เดิมๆนะครับ บางคนเขาว่าทำที่เดิมได้ไหม ผมก็ว่าทำได้อยู่นะครับเพราะว่าผมก็ทำมาแล้วสี่ปีห้าปีนะครับ ทำปีละสองรอบด้วยนะครับบางครั้งก็สามนะครับ ปีไหนก็สามรอบปีไหนก็สองรอบ นะครับปีนี้เพิ่งรอบเดียว ปีนี้เพิ่งรอบเดียวอาจจะมีช่วงเดือนตุลาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะปลูกระยะนั้นช่วงพายุลูกสุดท้ายนะครับ พอพายุออกมาลูกสุดท้ายเราก็จะ มาเตรียมไถดินปลูกกันนะครับ เห็นไหมครับ ปลูกแตงโมฤดูฝน ก็ได้ผลผลิตดีอยู่นะครับงามอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลองนะครับทางนี้ ยังไม่ลองก็จะไม่ค่อยเห็นลูกเท่าไหร่นะครับ แต่ทางนี้ ลองเราก็จะเห็นลูกอยู่นะครับ ลูก ขึ้นโผล่ขึ้นเหนือดิน นะครับ เราจะมาให้ลูกเราถึงดินเลยนะครับ เพราะว่า ฤดูฝนนี้ เพราะดินเขาชื้นใช่ไหมครับลูกแตงโมมันจะอยู่กับดินนะครับมันก็จะทำ มันก็จะ มันจะแช่ความชื้นเกินไปนะครับแตงโมก็จะเริ่มเปื่อยนะครับ มันก็จะเริ่มเปื่อยนะครับเราเราต้องป้องกันก่อนนะครับ เราสู้ซื้อโฟมนะครับลงทุนนะครับ เพื่อ ป้องกัน แตงโมเปื่อยเน่านะครับ ช่วยได้เยอะนะครับช่วยในกันแมงกันอะไรได้ทุกอย่าง แตงโมของเราเนี่ยส่วนมากเราจะใช้ถึงจะฤดูไหนเราก็ใช้นะครับเราจะใช้โฟมรองนะครับ ป้องกันเสี้ยนดินนะครับป้องกันได้หลายอย่างนะครับ แต่แตงโมเราลูกขนาดนี้เรา ลองเลยนะครับซื้อลองเลยถ้าไม่ลองไม่ได้นะครับถึงเราจะซื้อโฟมแพงไปหน่อยแต่ก็คุ้มนะครับคุ้มกับการลงทุนนะครับ
ดีกว่าเราใช้สารพิษ
ดีกว่าเราใช้ยาใช้เคมีนะครับบางคนเขาก็เอายาไปฉีดใต้ลูกบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ของเราไม่ใช้นะครับ เราไม่ใช้ อย่างนี้ป้องกันได้หลายอย่าง ทั้งมดทั้งแมงทั้งกันลูกเน่าลูกเปื่อยได้หลายอย่าง นะครับเห็นนะครับดูเราก็จะลองนะครับดู ดูนะครับ วันนี้ใส่สิ้นลุยเลยวันนี้นะครับ ใส่สิ้นลุยเลยไม่ได้
โฆษณาเมียนะ
แตงโมเราก็ปลูกเยอะนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ แต่รอรอดูนะครับ ปีนี้เราจะ สร้างผลผลิตไปเท่าไหร่ แล้ว ตอนตอนตอนที่เก็บผลผลิตเรียบร้อยนะเราจะสรุปให้ดูนะครับว่าจะปีนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ แตงโมแตกนี่ แตงโมนี้มันเห็นไหมครับ แตงโมกรอบไม่กรอบครับ แตกเลย เจอ อากาศร้อนแล้วเจอฝนเห็นไหมครับ แตงโมแตก แต่ก็เริ่มจะชมพูนิดๆแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เกิดจะได้กินนะครับ ลูกเล็ก ๆ นะครับ ออกชมพูแล้วนะครับ แตงโมปกตินะครับ เขาจะออกเป็นอย่างนี้แหละครับ ถึงจะลูกเล็กเขาจะแตกยังยังไม่หมดโตนะครับเขาก็ยังโตไปได้อีกนะครับ ถึงเขาจะเป็นชมพูได้ แต่ก็ยังโตได้อีกนะครับ เพราะว่าเม็ดยังขาวอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะสุกนะครับ เม็ดเขาออกชมพูงี้นะครับ ตามจริงแตงมันก็ออกชมพูงี้แหละครับ ระวังตัวนี้ก่อน กำลังลองกัน นี่ผมก็จะมาลองช่วยเหมือนกันเห็นไหมครับตอร์ปิโดลูกยาว เห็นไหมครับ ลูกยาวมากเลยนะครับ ยาวกว่าคืบนึงเห็นไหมครับ ผมวัดคืบไปดูนะครับเห็นไหม ยาวกว่าคืบเลยนะครับนี่ ลูกดกลูกงามลูกเยอะนะครับ แตงโมป่านี้นะครับ แตงโมเพิ่งได้สี่สิบเก้าวันยังไม่ถึงห้าสิบวันนะครับ อีกวันเดียวก็ห้าสิบนะครับ อีกวันเดียว นะครับ แค่นี้นะครับ ยังก็ ติดตาม ผลงานของเรานะครับ ว่า จะ สร้างผลผลิตเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็มาดูตอนที่เราเก็บแตงโมด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ